มาชมข่าวรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ ในคืนก่อนที่ผ่านมานะครับแมนยูไนเต็ดได้แพ้ให้สาลิกาดงนิวคาสเซิลไป สองประตูต่อศูนย์ และเมื่อคืนที่ผ่านมาไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำได้แค่เพียงเสมอกับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นิวคาสเซิลขึ้นเป็นอันดับสามสเปอร์อยู่อันดับสี่และแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับห้าแต่นิวคาสเซิลและแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้แข่งอีกสองนัด ข่าวในรอบวันครับ รออีกไม่นานครับคริสเตียน อีริกเซนนะครับจะกลับคืนสู่สนามนะครับคาดการณ์ว่านะครับอาจจะเป็นวันเสาร์นะครับนัดที่เจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับวันที่แปดเมษายน อาจจะหายไม่ทันในนัดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันพุธนี้ และอีกหนึ่งข่าวดีครับเอริกเทนฮากกับลุคชอนะครับแบ็กซ้ายของเรานะครับได้ขยายสัญญานะครับกับแมนยูไนเต็ดนะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ และอีกหนึ่งข่าวนะครับ คิดว่านะครับแบ็กขวาของแมนยูไนเต็ดนะครับอย่างเดียโก้ดาโลและวันบิดซาก้านะครับต้องหนาวแน่นอนนะครับเมื่อเอริกเทนฮากนะครับได้ส่งเอเจนต์นะครับไปคุยกับเจเรมี่ปิมฟงนะครับนักเตะเนเธอร์แลนด์นะครับในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับ และการพูดคุยครั้งนี้นะครับเป็นไปในทิศทางบวกนะครับโดยเอริกเทนฮากนะครับชื่นชอบในเด็กคนนี้มากนะครับและปิมฟงนะครับก็ไม่ปฏิเสธนะครับพร้อมย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นในซัมเมอร์นี้